เดี๋ยวหมุนต้องอย่างนี้นะเพราะว่า มันต้องเล่นอย่างนั้นแล้วอ่ะไม่นั้นก็ต้องเบิกร่องลุงตาไม่นั้นก็ต้องเบิกร่องเนี่ยโอเคป่ะ ไปละ ง่ายป่ะ อยู่กับช่างง่ายหมดอะ ไปละมาแล้วครับตาแยม สองข้างทางก็ นะครับ สวนกระท่อมมาส่งสวนกระท่อมเลยครับตาแยม ของพระอุดมมานะ
ใช่เรือล่องเรือเนี่ย เมื่อก่อนไม่มีถนน
ของพระอุดมเลย
ใช้เรือ
เรือ5 ศอกครับเบนซินฮอนด้าครับปั๊มสองเขาเบนซินเอามาส่ง สวนกระท่อมครับ นี่เลยเดี๋ยวจะลงตรงนี้ครับอ๋อข้างหลังอีกนะลุงนะ นี่ครับ อยู่ข้างวัดลาดหลุมแก้วเลย ลุงอันนี้อยู่ ตำบลอะไรอ่ะลุง ลาดหลุมแก้วนะอำเภอลาดหลุมแก้วนะอันนี้ลุงอะไรนะครับ ลุงแยมนะนี่ก็หลังมาสวนใหม่แล้วครับอันนี้สวนใหม่นะครับอันนี้คุณน้าชื่ออะไรครับ
โสภา
โอเคเดี๋ยวเราจะลองแปลงนี้เลยครับ แปลงนี้กี่ไร่นะครับ
อันเนี้ยขุดใหม่เนี่ย8 ไร่
8 ไร่นะครับสวยงามปลูกกระท่อม
ก็เพิ่งจะทำนาเกี่ยวไปเนี่ยแล้วก็
แล้วก็มาล้มนะครับ
เลยชวนกันขุด
ขุดไปตกแปลงเท่าไหร่เนี่ยคุณนะ
หมดไปเนี่ยแหละ
แสน ไม่ถึง 70,000 ไม่ถึงไร่ละหมื่นนะไม่ถึงนะ 9,000 กว่าบาท นี่ครับอันนั้นก็ของที่คุณน้าปะ ข้างๆอ่ะนะ
อันนี้ของหลาน
อ๋อ
นะ
แล้วขวามือเนี่ยครับ
ของพี่ชายบ้านพี่ชาย
อ๋อนี่สปริงเกอร์เหรอ
เขามีสปริงเกอร์แค่ตรงเนี้ยข้างนอกเขาก็ไม่ได้ใช้
โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันแปลงนี้มันติดนะน้ำน้อยก้าวออก พวงมาลัยอ่ะบล็อกเบอร์21เบอร์ดิเอ้ยบล็อกเบอร์21
บังเขาหน้าตา
นี่นะครับตาเนี่ย โอเคนี่ใส่พวงมาลัยหางเสือนะครับ โอเค
ดูนะวิธีทำของเขา
ลำนี้ก็เรือ5 ศอกนะครับเรือ5 ศอกมิลครึ่งสแตนเลสเกรด304นะ หาตาอันนี้ก็เครื่อง Honda GX 200นะผลิตไทยนะของแท้นะประกัน2 ปีนะ อันนี้ Honda GX 200 6.5 แรงนะแล้วนี่ปั๊มอุดม3 นิ้ว 2 เขานะปั๊มปีเนียม แล้วนี่ก็นี่ครับเป็นปากเป็ดนะ มีพวงมาลัยหางเสือ ถ้าไม่ใช้น้ำน้อยก็ถอดออกโอเค แล้วอันนี้ก็เป็นที่นั่งนะเอากระดานมานะตัดนะให้เกยหน่อย ประมาณ 83-84 เซนนะเป็นที่นั่ง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรอ่ะจะมีนี่ เห็นไหมหัวเรือไว้ไม้ปักนะเชือกผูกสบายเลยนะมีท้ายด้วยนะ ฮะท้ายก็มีนะ นี่ท้ายก็มี แล้วนี่ปากเป็ดผมให้มา2 คู่นะปากเป็ดเนี่ย
ปากเล็กกับปากใหญ่เดี๋ยวใส่ปากใหญ่เลย
มันจะมีเล็กกว่านี้อีกแต่ผมไม่ได้เอามา
ใช่ไหมลุง
เพราะมันเล็กไปโอเค
เล็กไปไม่ได้น้ำ
เดี๋ยวลองกัน เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนปากใหญ่ให้ คือเรือมันใช้แรงดันของน้ำผลักตัวมันนะครับมันเลยต้องไปสองข้างมันใช้แรงดันน้ำดันตัวของมัน
ไอ้ที่ดูดน้ำเนี่ยจะดึง
ใช่คืออีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งไม่มีต้นใช่ก็ต้องปล่อยมันตกไป
อ่า
วิ่งช้าวิ่งเร็วมันอยู่ตัวนี้ถ้าลุงหันมาหาวยางมาทางนี้เยอะยิ่งวิ่งปี๊บเลย
อ๋อ
ค่อยๆนั่นอย่างเงี้ยก็วัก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 
ใช่ลอกมันแคบ
แปลงนี้นะครับ นี่กระท่อมอะไรนะครับพันอะไรนะครับ
อะไรอะก้านแดงอะไร
ก้างแดงวะ
หางกั้ง
ลงให้คนอื่นเขาด้วย
ตา ก้างวะ
กั้งเขาละมั้ง
ก้าง เนี่ยน้ำมันก็ใช้แก๊สโซฮอล์95ถูกอยู่แล้ว อย่าไปใช้แก๊สโซฮอล์91หรือ E20 นะใช้95เพราะมันจะแรงใช่ไหมค่าออกเทนมันสูง แต่ถ้า อย่าไปใช้ต่ำกว่านี้นะ ถ้ามี
แล้วถ้า
เบนซินเพียวๆมีใช้ได้แต่มันไม่มีเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นแก๊สโซฮอล์95หมด
เติมขนาดไหนยันปะ
อ๋อที่ผูกเรือตา
พอดีปากมัน แค่พอดีปากมันแค่นั้นแหละที่ถ่ายมันอยู่นี่ สวนแค่นี้โอ้โหนาน
น้ำมันเครื่องถ้าจะถ่ายก็ใช้อยู่ประมาณ600 ซีซีเองลิตรหนึ่ง ร่วม2 ครั้งอ่ะ ตรงนี้เวลาลงทีแรกกรอกน้ำนะ ล่อมันก่อนแต่ถ้ามันอยู่ในน้ำไม่ต้องกรอกแล้ว งงปะ
ถ้าจอดอย่างนั้นเราไม่ต้องกรอก
ไม่ต้องกรอกแต่ถ้ามันไม่ติดสงสัยน้ำไม่อยู่ต้องกรอกนะแต่อย่างเงี้ยไม่ต้องกรอกแล้วกรอกแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าเราเอาขึ้นข้างบนต้องกรอก
อ๋อ
พอน้ำมาออกจากปั๊มนะ
อ๋อ
งงปะ ไม่งงนะ โอเคโอเคกรอกล่อมันเฉยๆ เดี๋ยวพอเวลาใช้ไปก็ไม่ต้องกรอกแล้วนอกจากเราเอาขึ้นไปข้างบนแล้วลงมาใหม่
ที่ใช้นี่ก็ต้อง
นั่งหน่อยนะให้เกยหน่อย
จ้ะ
นะแล้วขับง่ายๆ
ตอนนี้เอามาตอนนี้หรือไงไม้
ไม่เป็นไรตอนนี้ผมไปได้ไม่ต้องใช้ไม้ก็ไปได้
อ๋อ
อย่างลุงก็อาจจะมีไม้ลวกพกหน่อยได้ไหมเล็กๆนะ เนี่ยลองเลยช่างฝนครับ เฮ้ย แล้วฝนเปียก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 
โอ้ย
เป็นไงดีป่ะอย่างเงี้ย ฮะได้น้ำได้เนื้อดีนะ
แรง
ถ้ามันไม่ชุ่มก็รอบสอง
ใช่
ถ้ามันชุ่มก็รอบเดียวเห็นป่ะปากเป็ด
โล่งเลย
น้ำคนละเรื่องป่ะ ไปแล้วเป็นไง เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าตา จริงป่ะ
ใช่ใช่
ไปแล้วเห็นป่ะ
เดี๋ยวนักเรียนกลับมานักเรียนรถได้สบาย
ผมไปส่งที่วัดนะที่มหาลัยจุฬานะเนนเนี่ยเล่นจนเดี๋ยวคว่ำผมต้องไปซ่อมเครื่องพัง สองลำ เนนแย่งกันเลยอ่ะตอนนี้หลวงพ่อห้ามเลยพระอาจารย์ไม่ให้ไป เพราะเนนมี90รูปใช่ป่ะครับไปเล่นอย่างเดียวเลย นี่ไปละเห็นป่ะใช้งานง่ายป่ะ คราวนี้แหละลุง
เขา
ตา ไปเอาเวลาไปทำอย่างอื่นใช่ไหมครับคุณนานะ
รถพอดีพักเดียวก็เสร็จแล้ว
ใช่ดีวะนี่ถ้ามันไม่ชุ่มก็สองรอบนะ แต่ต้องให้เข่ามันดันไปข้างหลังนะเพราะมันใช้แรงดันของน้ำนะ ไปแล้วครับ มาแล้วช่างฝน
ง่ายอยู่แล้ว
ได้ปะ เป็นไงอันนี้เร่ง
เก่ง
ใช้จริงไม่เร่งเงี้ยหรอกมันเลย เลยปะตาดูเด เลย
ข้ามร่อง
นี่เขาปรับเขาให้แต่ตาต้องไปปรับเองอีกทีนะเผื่อชอบใจยังไงนะ
เออเออ
มันขึ้นอยู่คนใช้ด้วยนะ
ใช่ใช่
ใช่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับช่างนะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเอ๊ะทำไมไม่ถูกใจเรา
เออ เออกำลังดีอะอย่างเงี้ย
เนี่ยขนาดนี้กำลัง
เดี๋ยวหมุนต้องอย่างนี้นะเพราะว่า
ยกหัวนี้เลยลูก
มันต้องเล่นอย่างนั้นแล้วอะไม่นั้นก็ต้องเบิกร่องลุงตาไม่นั้นก็ต้องเบิกร่องเนี่ยโอเคป่ะ ไปละ ง่ายป่ะ อยู่กับช่างง่ายหมดอะ ไปละ นี่ครับนี่ก็อยู่สวนกระท่อม8 ไร่นะคุณน้านะอยู่ข้างวัดลาดหลุมแก้วเลยนะ นี่ครับนี่ ตาแย้มครับกับน้าอะไรนะครับ
โซฟา
น้าโสภาอันนี้นี่ครับอยู่สวนกระท่อมเลยปลูกใหม่ นี่ก็ช่างฝนครับกำลังรดน้ำอยู่ครับ <laughs> ไกลๆล่องยาวเหมือนกันนะเนี่ยไม่ถึงนาที อ่ะอันนี้กำลังลองอยู่ครับเดี๋ยวลองมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวจะให้ตาแย้มลองครับ <laughs> ตาแย้มนั่งรออยู่แล้วครับนี่คนใช้ โอเค เดี๋ยวมาดูตาแย้มกันครับ นี่ครับ ช่างฝนครับ
ดับเครื่องก็ได้ถ้าลุงไม่ถนัดลุงดับเครื่องเอา หายเลยถ้าเดี๋ยวก่อนลุงเวลาลมมันมาทางนี้ใช่ป่ะ เวลาลมมาทางนี้มันจะตีนี่ป่ะเราก็วิ่งเลาะริมนี้แล้วมันจะพอดีกัน มันอยู่ให้เรามองว่ามันรถโดนสองข้างไหม
เปิดสวิตช์ก่อน
เปิดสวิตช์แล้วก็เร่งหน่อยนึงมึงทำอะไรเลย
เร่งหน่อยนึง
เร่งไปอีก
เร่งไปอีก
เอาลองเยอะเลย
ติดง่ายปะทีเดียวเองนะลุง ทีนี้ลุงไม่ได้เร่ง ติดง่ายครับขอให้เร่ง มาแล้วเนี่ย ลุง เดี๋ยวไปหาไม้มาพากหน่อยก็นั่งสบายละ
จ้ะ ไม้เขามีอยู่
เป็นไงแจ๋วแล้ว
สบาย
เออเนี่ย
บายแล้ว
เนี่ยกำลังนะครับกำลังโอเคเลย
ดีเลย
ก็แปลว่าลองใช้เรือกับไม่ได้ใช้เรือรถนะผิดกันนะ การโตอ่ะ
เออ
แล้วใบเนี่ยผิดกันเลยนะ
ใช่
ไอ้นี่มันรถท่วมจะเย็นดินอ่ะนะมันเหมือนฝนตกไง
เย็นเย็นก็ที่บ้านนี่ใช้เครื่องแล้วก็มาเปิดนี่แล้วก็ลดยันยอด
ใช่ไหม
เออ
ไอ้นี่มันเหมือนฝนตกอ่ะนะ
เราไม่ชอบสปริงเกอร์มันได้แต่โค้ด
ใช่เดี๋ยวค่อยดูเนี่ยมันจะคนละอย่างเลยแล้วต้นมันจะโตเร็ว
ใช่
เราไม่เหนื่อยด้วยแบ่งเบาภาระไปได้เยอะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ ยังมีอะไรอย่างอื่นให้ทำอีกเยอะ
ใช่เรือ เย็นมืด
มาแล้วครับตาแยม สองข้างทางก็ นะครับ สวนกระท่อมมาส่งสวนกระท่อมเลยครับตาแยม ใช้ง่ายปะ
โอ้สบาย
สบายนะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ ฮะ
ขับง่ายดีกันไถนา
ตาปั๊ม
ขับมือเดียว
ได้ตานี่ปั๊มนะตาเห็นปั๊มปะ ปั๊มรถน้ำเห็นปะมีฝาอาจารบีปะนานๆตาก็อาจารบีมาหน่อย นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้กำนันหนูนะครับ <laughs> ครับอันนี้พอมาถึงลองเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอ
กับกำนันจะลองปะล่ะ
สะดวกดีไหม
โอเคครับนี่เราถามนู่นเขาคนนู้นเนี่ยเป็นไงตาโอเคปะ
ขับง่ายเลย
อ่ะฮะ
กลับง่ายกลับง่าย
ง่าย
ครับ
ดีเลยงั้น
ใช่
เดี๋ยวเลยอุปกรณ์ครบครัน
นี่ครับ
เปิดสวิตช์คันเร่งนะลุงเดี๋ยวเยอะไม่ติด
สตาร์ทง่ายติดง่าย
ใช่อันนี้ปากเป็ดผมเอามา2ไซส์นะครับ
สองสาย
อันนี้รู12ผมเอาใหญ่ใส่เลยแล้วอีกอันหนึ่งก็รูเล็กกว่า
อ่า
ผมแถมมามันมีเล็กกว่านั้นอีกกำนันมันมี4
โอเค
มิล6 มิลอีกนะ
ครับผม
8 มิลแต่ผมไม่เอามาผมกะว่าอันนี้น้ำมันออกดีกว่านะ
แล้วก็ต้นเล็กนี้ถ้าใช้รูใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช้ได้ป่ะตาใช้ได้นะ
ก็ทำต้นเล็กๆเนี้ยรูใหญ่ก็ใช้ได้นะ
ได้นะสบายนะไม่อีกอันนึงเล็กกว่า
เล็กกว่านิดนึง
ได้ป่ะตา ไม่ที่จริงอ่ะมันต้องเบิกร่องหรือมันต้องใช้เรือสัญจรเลยถูกป่ะครับ
ใช่ใช่
เลยต้องยกอย่างนี้เลยไม่นั้นก็เบิกหน่อยครับกำนัน
อ๋อได้ได้ได้
ถ้าเบิกหน่อยก็ไม่ต้องยกขึ้นแห้งเลยหมุน
ใช่หมุนเอา
เนี่ยแค่ตรงนี้เองเนี่ยวนๆตรงนี้หน่อยนึงเอาไม้กระดานมาใส่อันนึงอันนี้ก็แจ๋วแล้ว
เนี่ยไม้กระดานหน่อยที่ผมบอก
เท่เลยสองคนนั้นน่าสบายเลยเนี่ย
สองคนก็ได้แต่ระวังความจะไปเหยียบกาบเรือครับ
อย่างนี้ปุ๋ยลูกนึงก็ใส่ได้สบายเลย
ใช่ปุ๋ยลูกสองลูกสบายเลย
ปุ๋ยได้ สบายเลย
เนี่ย
แจ๋วเลยเยี่ยม
พ อให้ปุ๋ยเสร็จใช่ไหมครับหว่านปุ๋ยเสร็จเราก็รดน้ำซ้ำ
โอเค
ใช่ป่ะหลายๆรอบ โอเคครับ ขอบคุณครับกำนัน
ครับผมขอบคุณครับ
ครับถ้ามีอะไรก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับยังไงก็ฝากบอกด้วยนะครับห
ได้ได้
รือมีอะไรทักไปได้ตลอด
ครับ
ถ้าผมไม่เห็นเดี๋ยวผมทักกลับ
เขาเผลอเดี๋ยวได้ข้างล่างอีกเนี่ยของกำนัน
ได้ครับ ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ตาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับเสร็จแล้วน้ำฝนเสร็จแล้วนะชัวร์โอเคไปแล้วครับไปกลับรังสิตกันเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่าไปเนี่ยตรงนี้เลยดีกว่า ไปครับ ไป หาอะไรกินกัน ว้าว เป็นสวนนกเลยอ่ะ โอ้อันนี้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไอตัว กิ้งก่าเขาเรียกอะไรอีกัวอะไรเดี๋ยวแหละ โหดูเลยเป็นใช่อีกัวน่าอย่างเงี้ยเป็นสวนสัตว์เลยอ่ะ
หน้าอ่ะ
นี่ครับนก ฝนอันนี้นกอะไรเนี่ย
เยี่ยมโล
นะฝนอันนี้น้ำมะตูมนะ น้ำมะตูม ใบเตย นี่ครับ ส่วนผมก็ น้ำกระเจี๊ยบเลยนี่ครับมากินเส้นเล็ก เนื้อเปื่อยครับ นี่เลย บรรยากาศดีมากเลยบอกเลยฝนพอมาแล้วลมเย็นนะเย็นมากเลยอะ ดูครับบรรยากาศ เจ๋ง ข้าวแกงไม่กินครับมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ นี่เลยเนื้อเปื่อย เป็นไง ว้าว